ครับกราบสวัสดีพี่น้อง FC แฟนคลับทางช่อง ครับ กลับมาพบมาพ้อกันนะครับ ยามมื้อแลงเนาะครับเนาะ ครับขณะนี้ก็เวลา 3 ทุ่มเนาะครับเนาะเซียนนาดีก็จะมาลงแนวทางนะครับ ลาวพัฒนาปู่ขุนครับพี่น้อง FC ครับปู่ขุนส่งตัวเลขมาให้นะครับ ส่งมาให้ได้ประมาณ ครึ่งชั่วโมงแล้วพี่น้อง FC แต่เซียนนาดียังพันลงเนาะครับเนาะ เพิ่งจะมาลง ครับรอบนี้นะครับของปู่เนาะครับเนาะ สิมาตัวใดนะครับ ส่วนผลงานรอบที่แล้วนะครับเนาะเขาตะเลขวิ่งรูดนะครับ <coughs> ปู่ให้เลขวิ่ง7นะครับ เข้าที่เลข7นะครับพี่น้องพี่ ปู่ให้เน้นๆก็คือ7447นะครับก็ เขาแต่เฉพาะเลขวิ่งนะครับเนาะ เอาถือว่าสุดยอดนะครับของปู่เนาะครับเนาะผลงาน รอบที่แล้วเซียนนาดีเอาไว้อยู่ในรถนะครับรถอยู่อู่รถนะครับเซียนนาดีก็ จำได้เนาะครับเนาะพี่น้องเฮาก็คงสิจำได้นะครับ ครับมาเอารอบใหม่เลยพี่น้อง FC ตามต่อกันรอบใหม่นะครับ ครับงวดประจำวันที่นะครับ วันที่ 29 เดือนเมษายนเอาใกล้สิสิ้นเดือนแล้วเด้อพี่น้อง FC 2567ครับลาวพัฒนานะครับ ครับปู่ขุนครับพี่น้อง FC เอาเรียกวิ่งเรียกรูดของปู่นะครับเดินดีอยู่ตลอดนะครับพี่น้อง FC ครับปู่ให้เรียกวิ่งรูดเขานะครับก็ถือว่าเขานะครับพี่น้องเฮาเขาแต่เฉพาะ สายรูดนะครับ ครับสายรูดกับสายวิ่งนะครับถ้าผู้ใดเจาะตัว เก่งนะครับเนาะก็จะพลาดไปนะครับ ครับเลขวิ่งของปู่นะครับพี่น้องซี่ วิ่งลูดบนล่างนะครับ ครับวิ่งลูดบนล่างนะครับ เอาเบิ้ง ตัวเลขของปู่ก่อนพี่น้อง FC ตัวเลขของปู่นะครับ มาแล้วนะครับ ครับ 9 กับ 2ครับพี่น้อง FC ครับ ครับปู่เน้นให้ทั้งสองคู่นะครับ เลขวิ่งรูดนะครับเนาะ ครับชุดจับคู่นะครับ 90ครับพี่น้อง FC 90นะครับ 92แล้วก็ 98นะครับ ครับหลักเก้าแล้วครับเด้อ 92 90 92 98นะครับเอามาชนแล้วนะครับพี่น้อง FC มีความมั่นใจแล้วเด้อพี่น้องเฮานะครับ02นะครับ 09เอ้า บ่แม่นนะครับ05เอ้าเสียนาดีเบิ่งได้เป็น09หรือว่าสิออก09บ่พี่น้องซี่05เด้อพี่น้องซี่ตัวนี้เด้อ ครับ05แล้วก็15เอาอันนี้เลขหาเด้อพี่น้องซี่ยังงงนะครับ05นะครับ ครับผู้ให้เลข3ตัวนะครับ3ตัวมีอยู่2ชุดนะครับก็มี8 9 0นะครับ0 2 9ครับ ครับ8 9 0แล้วก็0 2 9นะครับ แล้วก็เลข4ตัวนะครับพี่น้องที่ผู้ให้ว่างให้ชุดหนึ่งนะครับ90นะครับ92ครับผู้เน้นให้นะครับพี่น้อง FC เม็ดเดียวนะครับ92นะครับ 3ตัว8 890นะครับ029แล้วก็9092นะครับเลข4ตัวได้พี่น้อง FC เอาสิ ขยายให้พี่น้องเขาเบิ้งนะครับ ครับวันที่29นะครับเนาะก็คือพรุ่งนี้นะครับวันจันทร์ที่29นะครับ เดือนเมษายนนะครับพ.ศ. 2567นะครับ ครับวันจันทร์นะพี่น้อง FC ครับวันจันทร์ที่29นะครับ ลาวพัฒนาปู่ขุนนะครับ ครับปู่ส่งมาให้แล้วนะครับเชื่อนาทีก็มาลงให้พี่น้องเข้าความนะครับเนาะ วิ่งลูดบนล่างนะครับ9กับ2นะครับพี่น้องที่9กับ2นะครับ จับคู่90 92 98นะครับ90 92 98 02 05 15นะครับ ครับเลข3ตัวนะครับ เลข3ตัว890นะครับ029นะครับ ครับเลข4ตัวก็มีชุดหนึ่งนะครับเนาะ90 92เอาให้พี่น้องเฮาโชคหมันไปนำกันเด้อพี่น้องซี่ ครับมีแนวโน้มออกมาแล้วนะครับเนาะตัวเลขมาชนกันนะครับกับของเซียนนาดีนำนะครับ เลขของปูนะครับแม่นเด้อพี่น้องซี่เลขวิ่งเลขรูดนะครับเอาพี่น้องเฮาเบิ่งไว้ดี ครับ มีแนวทางหลายสำนักหลายอาจารย์มาเทียบเคียงก็ถือว่า สร้างความมั่นใจให้พี่น้องเฮาเนาะครับเนาะพี่น้องซี่ ครับก็ขอกราบขอบพระคุณนะครับปู่ขุนนะครับที่ส่งตัวเลขแนวทางมาให้ ทางช่องของเซียนนาดีเนาะครับเนาะได้ลงให้พี่น้อง FC เฮานะครับ ครับได้ไปเทียบไปเคียงหรือว่าไป ลุ้นไปเสี่ยงกันนะครับพี่น้อง FC ครับทางช่องนะครับก็นำเสนอให้พี่น้องเฮาเป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะครับ ไม่ได้สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆทั้งสิ้นเด้อพี่น้อง FC ครับสำหรับคลิปนี้เซียนนาดีกล่าวไว้แต่เพียงแค่นี้ก่อนครับขอให้พี่น้องเฮาทุกผู้ทุกคน สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับช่วงนี้ฮ้อนเด้อพี่น้อง FC เดินทางไปไสมาไสนะครับ ครับ พกน้ำติดตัวไปนั่นนะครับ น้ำดื่มนะครับอย่าขาดน้ำดื่มเด้อพี่น้อง FC ครับ ช่วงนี้มันฮ้อนแห้งนะครับพกติดตัวไปพร้อม ครับสำหรับคลิปนี้นะครับ เอาไว้แต่เพียงแค่นี้ก่อนครับ